สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะสาธิตวิธีการถักที่รัดผม ใช้ไหมขนแกะและที่รัดผมเส้นดำแบบนี้ค่ะ ลายง่ายๆนะคะ แป๊บเดียวได้ที่รัดผมใช้1อัน มาดูวิธีทำค่ะ ไหมที่ใช้สาธิตตรงนี้นะคะ จะเป็นไหมขนแกะเส้นใหญ่ๆฟูๆแบบนี้ค่ะ ถ้าเราไม่มีไหมขนแกะนะคะ แนะนำเป็นไหมพรมเส้นขนาด4พาย เวลาใช้2เส้นคู่ ถ้าเป็นไหมพรมเส้นใหญ่นะคะ ใช้เส้นเดียว งานจะเสร็จไวแล้วก็ออกมานุ่มๆฟูๆแบบนี้ ยางรัดผมค่ะ ไหมขนแกะแนะนำ 7/0 นะคะ และที่ตัดอุปกรณ์มีเท่านี้ เรามาเริ่มลงมือกันค่ะ เราจะเริ่มโดยการที่เอาปลายไหมนะคะ ใส่เข้าไปที่ยางรัดผม มัดไม่ต้องแน่นค่ะ ให้มันเหลือช่อง จะได้รูดได้ ตรงนี้มัดเงื่อนตาย ข้างบนมัดแน่น ข้างล่างไม่ต้องแน่นนะคะ ให้เลื่อนได้แบบนี้ ปลายสามารถตัดได้เลย ลายที่เราจะเริ่มใช้ถักนะคะ จะเป็นการถักตัว X แล้วก็การพันรอบมือ ไหมขนแกะมันจะเป็นไหมฟูค่ะ เวลาเราถักให้ใช้เข็มหัวใหญ่ๆ จะถักได้ง่าย หลักที่1นะคะ ดึงห่วงเข้ามา มันจะเป็นโซ่ ไหมผ่านมือใช้นิ้วกลางค่ะช่วย นิ้วกลางจะดันไหมไปด้านหลัง มันจะเป็นห่วงแบบนี้นะ แล้วดึงผ่าน พอดึงผ่านเสร็จแล้วปล่อย ห่วงมันจะอยู่ข้างขวานะคะ ตรงนี้เราถัก X หลวมหลวมมือ หลังจากถัก X เสร็จแล้วดึงโซ่ออกมา ใช้นิ้วนี้พาด แล้วถักโซ่ ห่วงที่2ถัก X ต่อค่ะ ทุกอย่างถักหลวมมือหมดนะคะ ไม่ต้องถักแน่น นิ้วกลางพาดไหมไป ดึงถักเหมือนโซ่ แล้วถัก X ตอนนี้ได้3แล้วนะคะ ต่อไป นิ้วกลางพาดไป ข้างบนถักเหมือนโซ่ปกติ แต่จะมีห่วงอยู่ด้านหลัง แล้วเราก็ถัก X ถักด้วยลายนี้วนรอบเราก็จะได้ที่รัดผมง่ายๆ เสร็จเร็ว ใช้นุ่ม ถัก X ถักโซ่ โดยที่เอามือเกี่ยวด้านหลังให้เป็นห่วง ตรงนี้เป็น X ไหมอะไรก็ถักได้นะคะ แต่ถ้าเป็นไหมเส้นเล็กมันจะเสร็จช้านิดนึง ไหมเส้นเล็กแนะนำให้ใช้ 2-3 เส้นค่ะเวลาถัก เพื่อดันงานให้มันฟู โซ่ แล้วก็ single crochet หรือ X หรือคอทอ พอโซ่ขึ้นมานะคะ มือต้องพาดไปแบบนี้ ดึงโซ่ก่อน โดยที่ห่วงอยู่ข้างหลัง พาดโซ่ ถัก X พาดโซ่ ปล่อยแล้วก็ถัก X พาดโซ่ ถัก X เอามือพาดลงไปถักโซ่ ถัก X จะครบวงแล้วค่ะ ทีนี้พอเราถักใกล้เข้ามา เราสามารถเบี่ยงออกมาแบบนี้ แต่อย่าดึงให้มันรั้งมากนะคะ ให้มันไปตามลายมันแบบนี้ เราก็ถักเอามือพาดโซ่แล้วก็ถัก X แบบนี้ค่ะ วนรอบ พาดโซ่ก่อน แล้วค่อยถัก X พาดโซ่ แล้วก็ X ถักสนุกมือนะคะ แป๊บเดียวได้แล้วค่ะ พาดโซ่ แล้วก็ X พาด โซ่ X ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ พาดโซ่ พอเราพาดโซ่เสร็จแล้วเราต้องถัก X นะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุด ถ้าได้ความยาวตามต้องการแล้ว เราก็ตัด เวลาเรารูดเข้ามาอย่าให้มันรั้งมาก ดึงห่วงนี้ออกมา หลังจากดึงห่วงเสร็จแล้วนะ เราต้องให้มันเชื่อมต่อ เอาเข็มโครเชต์ค่ะ ดึงกับห่วงแรก ดึงห่วงนี้ออกมา แล้วล็อกมัน ล็อกเพื่อให้มันติดกัน ตรงนี้ตัดเหลือนิดนึง เราก็จะได้ที่รัดผม ฟูฟูนุ่มๆ นี่ ถ้าเราใช้ไหมอย่างอื่นนะคะ ต้องดูขนาดเส้น ถ้าเป็นไหมพรมเส้นใหญ่ ก็สามารถถักได้เลย ถ้าเป็นไหมพรมเส้นเล็กใช้2เส้น ลองเอาไปปรับใช้ดูค่ะ เวลาเราใช้งานก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ มันก็จะนุ่มๆ แล้วก็จะเป็นลาย เสร็จไวง่าย แป๊บเดียวได้1อัน2อันแบบนี้ค่ะ ช่องทางติดต่อติดตามอ่านได้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ